ครับ ตอนนี้ครับเอ่อจะมีเทียนประเภทกอประเภทขอเนี่ยประเภทขอครับจอดไว้สองวันสามวันนั้นไปดูก็ได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนน เอ่อรอบหลังหลังยโมวัตถุมงคลครับเขาจะเอาเทียนประเภทกอนะครับประเภทกอ นี่วัด ใหม่ วัดใหม่สระปทุมโชคชัยนะครับ ประเภทกอแล้วก็จะ วนไปรอบหน้ายาโม แสงสีในคืนนี้ครับ อันนี้มาชมความงามประเภทกออลังการ <coughs> อลังการงานสร้างครับคนสไตล์โคราชนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับสวยมาก ครับตอนนี้แต่ละคนกำลังถ่ายรูปครับเต้มันสวยครับ มาดูประเภทกอครับเนี่ย โอ้วัดใหม่สระปทุมครับ โคราชเองครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าวันนี้วันเข้าพรรษากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ไปเรื่อยๆครับเขากำลังจะแห่ครับไปเดินไปเรื่อย วัดใหม่สระปทุม โอ้อลังการงานสร้างครับ โอ้ นี่ประเภทกอนะครับ อ่าตรงข้ามกันเป็นประเภทขอครับวัดศรีพุทธาราม ของโชคชัยกระโทกครับของแท้กระโทกของแท้ครับ ในประเภทกอครับอันนี้ แห่แล้วก็มาเช้า โอเคครับ ครับตอนนี้เดินเดินเดินมาดูด้านหลังครับเป็นรูปเอ่อ เทพบุตรเนาะ ก็มี อะไรกันอะไรมีพญานาค วัดใหม่สระปทุมอำเภอโชคชัยครับประเภทกอสวยงามมากมาอยู่โชคชัยเนี่ย โอ้เมืองโชคครับโอเคนี่มาดูวัดนี่ครับ วัดนั้นมี วัดอะไรครับเนี่ย วัดโบสถ์จง วัดโบสถ์คงคา คงคารานคงคาล้อมวัดโบสถ์อำเภอโชคชัยวัดโบสถ์คงคาล้อมใช่ไหมลุงเอ่ออำเภอโชคชัยอยู่ตำบลอะไรครับ อยู่ตำบลอะไรครับ ตำบลกระโทก โอ้กระโทก สวยงามครับโอ้อลังการงานสร้างครับ สีเดียวครับสีวัดใหม่ทับปทุมสีออกแบบเหลืองเหลืองน้ำตาลแบบ แบบสีค่ำๆแบบ แต่โซนเดียวกันเลยโชคชัยมาสไตล์คล้ายๆกันอลังการงานสร้างสวยมาก <laughs> ครับ วัดโบสถ์วัดโบสถ์อะไรนะถ่ายภาพต้องไปครับโอ้ชื่นใจชื่นใจ ภาพนิ่งครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเดินดูเรื่อยครับ วัด โอ้โหอะไรนะ วัดโบสถ์คงคาล้อมครับ ใช่ โอ้สวยครับ ส่วนทางซ้ายมือนี่ประเภทขอ อันทางนี้ประเภทขอก็โชว์เมื่อเช้านะครับผมมาไม่ทัน นี่วัดใหม่ประตูชัยพิมายอ๋อที่ ใหม่ประตูชัยครับ อันนี้ประเภทประเภทขอใช่ไหมประเภทขอ อ่าเรามาดูประเภทกอกันเนี่ยโอ้สวยครับสวยครับ สวยมาก คนก็ทยอยมานะครับ ครับ อันนี้มาด้านหลังของตัวรถครับก็เป็นหนุมานนะครับช้างสมร มีทศกัณฐ์เหยียบทศกัณฐ์ไว้ครับ <laughs> ทศกัณฐ์หรือเปล่า หรือองค์คตไม่รู้นะจำไม่ได้ อ่าโอเคครับ อันนี้สองวัดมาเป็นกอนี่ดูวัดนอกครับ นี่วัดนอกโชคชัยครับโชคชัยโชคชัย โอ้สีสไตล์เดียวกันครับ อันนี้เป็นวัดเอ่อใหม่พระประทุมเอ่อใหม่ประตูชัยของพิมายประเภทขอนี่ประเภทกอ เขาจะแห่ครับตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้เวลาบ่ายสี่โมงเย็นก็จะแห่ประมาณมืดๆจังหน่อยมีแสงเสียงสีแสงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเรื่อยๆนะครับ ประเภทกอครับ